ก่อนหน้านี้เราเห็นอยู่นะครับว่าฟังก์ชันไฮเพอร์โบลิกฟังก์ชันใหม่หกตัวตรงเนี้ยในในหนึ่งมันจะเหมือนกับเป็นฟังก์ชันลูกครึ่งอ่ะมันจะเป็นฟังก์ชันแบบครึ่งผีครึ่งคนอยู่ระหว่างตรีโกณกับ expo นะครับก็คือชื่อของมันอาจจะเป็นฟังก์ชันตรีโกณนะแต่ว่าเนื้อในแท้เนื้อแท้ไส้ในของมันอาจจะเป็นฟังก์ชัน expo ไปแล้วก็มันจะมีเอกลักษณ์คล้ายๆกับเอกลักษณ์ตรีโกณที่เรามีอยู่ก็คืออย่างเช่นเราเอาไซน์หึหารคอสหึตรงเนี้ยก็จะได้ tan หึแล้วก็ส่วนกลับของไซน์หึจะได้เป็นโคเซกหึแล้วก็ส่วนกลับของคอสหึเนี่ยก็จะเป็นเซกหึจริงๆไป เดี๋ยวตัวอย่างถัดมาตรงนี้เราก็จะมาดูเอกลักษณ์เพิ่มเติมตรงนี้กันต่อนะครับซึ่งตรงนี้ที่จริงก็ไม่มีอะไรมากนะคงสามารถแทนค่าแล้วก็จัดรูปเอาได้เลยอย่างเช่นโคเซกหึยกกำลังสองตรงนี้ก็จะเป็น e กำลัง x บวกด้วย e กำลังลบ x ส่วนสองแล้วก็ยกกำลังสองแบบนี้ไปตัวเนี้ยเราอยากจะแสดงว่าเอามาลบออกด้วยไซน์หึซึ่งก็จะเป็น e กำลัง x ลบด้วย e กำลังลบ x ทั้งหมดส่วนสองตรงนี้ยกกำลังสองแบบนี้จะได้หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราลองจัดรูปดูนะสังเกตว่าถ้าเรากระจายกำลังสองแต่ละวงเล็บดูละกันตัวหน้ายกกำลังสองเนี่ยผมกระจายกำลังสองเข้าไปก็จะเป็นส่วนสี่เนาะตรงนี้จะเป็นหน้าบวกหลังยกกำลังสองก็เลยจะได้เป็นหน้ากำลังสอง ทีนี้ e กำลัง x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยสังเกตว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เรามีเลขยกกำลังซ้อนกันเราสามารถเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาคูณกันได้ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนใหม่เป็น e กำลัง สอง x ก็ได้ e กำลัง สอง x แล้วก็บวกกับสองหน้าหลังสองคูณ e กำลัง x แล้วก็คูณ e กำลังลบ x แบบนี้ไป สังเกตอย่างนี้นะครับว่าพจน์ตรงนี้นะ e กำลัง x คูณกับ e กำลังลบ x เนี่ยที่จริงแล้ว e กำลังลบ x เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เลขชี้กำลังเป็นลบมันคือการกลับเศษเป็นส่วนนะครับดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวมันจะออกมาเท่ากับหนึ่งไปผมขอทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะแล้วก็พจน์สุดท้ายเนี่ยจะเป็น e กำลังลบ x แล้วก็ยกกำลังสองอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะผมสามารถเอาสองเนี่ยเข้ามาคูณกับลบ x เป็น e กำลังลบ สอง x ได้เดี๋ยวเขียนใหม่แล้วกันก็จะเป็น e กำลังลบ สอง x ไป เราจะเอาก้อนนี้หารด้วยก้อนหลังยกกำลังสองซึ่งผมก็ทำแบบเดิมนะเรากระจายกำลังสองเข้าไปก็จะได้เป็น e กำลัง สอง x ลบด้วยสองคูณกับ e กำลัง x e กำลังลบ x นะแล้วก็บวกกับ e กำลังลบ สอง x แบบนี้ไปนะครับ ซึ่งพอเราเอาสองก้อนนี้มาลบกันนะครับสังเกตว่าตอนนี้ตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วก็เลยจะได้เป็น e กำลัง สอง x บวกด้วยตอนนี้ผมเขียนเป็นสองไปเลยแล้วกันนะแล้วก็จะบวกกับ e กำลังลบ สอง x ลบด้วย e กำลัง สอง x เนาะแล้วก็ตรงนี้เราจะมีลบเจอลบเป็นบวกนะครับก็จะกลายเป็นบวกกับสองเนาะเพราะว่าเราจะมีตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ e กำลัง x คูณกับ e กำลังลบ x เนี่ยจะได้ออกมาเท่ากับหนึ่งไป แล้วก็พจน์สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นบวกกับ e กำลังไม่ใช่สิเรากระจายลบตรงนี้เข้าไปก็เลยจะเป็นลบ e กำลังลบ สอง x ไปแล้วลบ e กำลังลบ สอง x ซึ่งถ้าได้พจน์ก็จะตัดกันไปพอดีเหลือเป็นสองบวกสองเป็นสี่หารสี่ก็ออกมาเป็นหนึ่งไปตรงกับสิ่งที่โจทย์ต้องการตรงนี้นะครับสำหรับเอกลักษณ์ถัดมาตรงนี้นะเราก็มาแทนค่าดูเหมือนเดิม สำหรับก้อนทางซ้ายตรงนี้ผมก็ยัดสูตรแผลไปจะได้เป็นหนึ่งลบด้วยแทนหึซึ่งก็คือ e กำลัง x ลบด้วย e กำลังลบ x ทั้งหมดหารด้วย e กำลัง x บวกกับ e กำลังลบ x แล้วก็ทั้งหมดตรงนี้ยกกำลังสองนะครับซึ่งตรงนี้พอเราคิดเลขดูเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งลบด้วยถ้าผมกระจายกำลังสองเข้าไปตรงนี้นะที่จริงมันก็จะเหมือนกับพจน์ที่เรามีก่อนหน้านี้นะครับจะได้เป็น e กำลัง สอง เอ็กซ์ ลบด้วยสองหน้าหลังซึ่งสองหน้าหลังเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเนาะตรงนี้สองตัวตรงนี้คูณกันจะหักล้างกันไปจะเป็น e กำลัง สอง เอ็กซ์ ลบสองนะครับแล้วก็บวกกับ e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ แบบนี้ไปตัวส่วนเนี้ยจะเป็น e กำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวกสองนะครับแล้วก็บวก e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ แบบนี้ไปเนาะเราอยากจะเอาสองตัวตรงนี้มาลบกันดังนั้นเราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเดี๋ยวผมจะเขียนเลขหนึ่งตรงนี้ใหม่นะเลขหนึ่งตรงนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็คือการที่เรามีเดี๋ยวผมแอบก๊อปแปะตรงนี้ดีกว่าก็คือการที่เรามีตรงนี้สองตัวนี้หารกันอยู่นะครับอ่ะโอเคหรือที่จริงแล้วหนึ่งตัวนี้มันจะเท่ากับสองตัวนี้หารกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันหารกันดังนั้นมันก็เท่ากับหนึ่งไปนะครับแล้วก็เราจะลบออกด้วยเราจะลบออกด้วยก้อนทางขวามือตรงนี้ดังนั้นเดี๋ยวผมก็ประหยัดแรงก็แปะตรงนี้มาเหมือนเดิมนะก็จะ copy paste ไปทาดาอ่ะโอเคเราอยากจะรู้ว่าสองตัวตรงนี้ลบกันได้เท่าไหร่เราก็เอามาลบกันดูเนาะเราจะมีว่าตัวส่วนเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเราจะมี e กำลัง สอง เอ็กซ์ นะแล้วก็บวกสองแล้วก็บวกกับ e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ ไปนะครับสำหรับตัวเศษนะเราจะมี e กำลัง สอง เอ็กซ์ ตรงนี้กับ e กำลัง สอง เอ็กซ์ ตรงนี้จะหักล้างกันไปเดี๋ยวผมหักล้างเข้าไปตรงนี้เลยนะแล้วก็เราจะมี e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ กับ e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ เนี่ยหักล้างกันไปนะครับแล้วก็เราจะเหลือแค่สองลบด้วยลบสองลบเจอลบเป็นบวกก็จะกลายเป็นสองบวกสองเป็นสี่นะครับสองบวกสองเป็นสี่นะทาดาแบบนี้ใช้เป็นสีชมพูซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมาเท่ากับการที่เราเอาเศษหึ x มายกกำลังสองจริงๆนะครับถ้าผมจะเอาเศษหึของ x มายกกำลังสองเรามาดูสูตรของเศษหึนิดหนึ่งสูตรของเศษหึเนี่ยจะเป็นสองหารด้วย e กำลัง x บวกกับ e กำลังลบ x เนาะตรงนี้ยกกำลังสองไปก็จะกลายเป็นสี่แล้วก็หารด้วย e กำลัง สอง เอ็กซ์ บวกสองแล้วก็บวกกับ e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ ดังนั้นสองตัวตรงนี้ก้อนสีชมพูกับก้อนสีเขียวเนี่ยก็จะเท่ากันจริงๆครับก็เลยจะได้ว่าสองข้างตอนนี้จะเท่ากันจริงๆไปนะครับส่วนข้อถัดมาตรงนี้นะถ้าเราจะหาไซน์หึของ สอง เอ็กซ์ นะทีนี้ในการจะหาไซน์หึของ สอง เอ็กซ์ เนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะไปดูสูตรไซน์หึของ x ก่อนไซน์ของ x ตรงนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราเห็น x ตรงไหนเราก็จะแทนเป็น สอง เอ็กซ์ ไปตรงนั้นนะครับ ก็เลยจะได้เป็น e กำลัง สอง เอ็กซ์ ลบด้วย e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ ส่วนสองไปนะเดี๋ยวขอย้อนกลับมาทำต่อ ก้อนนี้จะเป็น e กำลัง สอง เอ็กซ์ ลบด้วย e กำลังลบ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ส่วนสองแบบนี้ไปเนาะ ซึ่งตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆนะ มันคือการที่เรามีหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองอยู่นะครับ สังเกตว่าอันนี้มันคือการที่เรามี e กำลัง x ยกกำลังสองมา แล้วก็ลบออกด้วย e กำลังลบ x แล้วก็ยกกำลังสองอีกทีส่วนสองไป เราก็เลยสามารถแตกไอ้ตัวนี้กลายเป็นหน้าลบหลังแล้วก็หน้าบวกหลังได้ ตรงนี้จะออกมาเป็น e กำลัง x ลบด้วย e กำลังลบ x นะ แล้วก็คูณกับ e กำลัง x บวกกับ e ยกกำลังลบ x แบบนี้ไปนะครับ ทั้งหมดตรงนี้ส่วนสองเนาะ ซึ่งตรงนี้หน้าตาก็จะคล้ายๆกับไซน์หึกับคอสหึที่เรามีนะครับ เราต้องจัดการกับส่วนสองตรงนี้นิดหนึ่งแค่นั้นเองดังนั้นตอนนี้ผมก็จะจัดรูปใหม่ เดี๋ยวผมเอาสองเนี่ยคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้ไปนะ แล้วก็จัดรูปนิดหนึ่งตรงนี้สองส่วนสองตรงนี้ก็คือหนึ่งคูณเข้าไปก็เท่าเดิมเนาะ เราก็จะมีสองเหลืออยู่ที่ตัวเศษตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ส่วนสองที่ตัวส่วนของตัวตัวนี้เราก็จะยัดเข้าไปวงเล็บละอันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น e กำลัง x ไม่ใช่ e กำลัง x นะ ลบด้วย e กำลังลบ x ส่วนสอง แล้วก็เราจะมีเป็น e กำลัง x บวกกับ e กำลังลบ x ส่วนสอง อ่ะโอเค แล้วตอนนี้ก็จะออกมาเป็นสองคูณกับไซน์หึของ x นะ จะเป็นสองคูณกับไซน์หึของ x แล้วก็คูณกับ cos หึของ x แบบนี้ออกมาจริงๆนะครับ อ่ะสำหรับข้อ d ถัดมาตรงนี้ ถ้าเราเอา cos หึกับไซน์หึมาบวกกันนะ เราเอาสองตัวตรงนี้มาบวกกัน ตรงนี้ cos หึเนี่ยเราจะมีเป็น e กำลัง x บวกกับ e กำลังลบ x ส่วนสองเนาะ ส่วนไซน์หึตรงนี้เราจะมีเป็น e กำลัง x ลบด้วย e กำลังลบ x ส่วนสองแบบนี้ไปนะครับ สังเกตว่าเราก็จะมีพจน์ที่ตัดกันไปพอดีนะ เราจะมี e กำลังลบ x กับ e กำลังลบ x ตรงนี้หักล้างกันไป ก็เลยจะเหลือเป็น e กำลัง x สองตัวบวกกันได้เป็น สอง e กำลัง x ส่วนสอง ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีสองกับสองตัดกันไป ก็เลยจะเหลือเป็น e กำลัง x ตรงกับที่โจทย์ต้องการตรงนี้จริงๆนะครับ